สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถบ้านเป็นรถสภาพเดิมๆ สวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ เจ้าของขายเองมาแนะนำกัน คันนี้เป็น Honda Accord ปี เก้าสิบเก้า เป็นตัวโฉมงูเห่านะครับ เกียร์ออโต้ใช้น้ำมันล้วน สภาพสีรถสวยๆนะครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยชนหนัก ใส่สเกิร์ตรอบคันสวยๆมาให้แล้ว เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมรหัส เอฟ สอง สาม เอ วี เทค ใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพพร้อมใช้งานไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ขับทางไกลได้สบาย มีตำหนิตรงที่เสียงคอมแอร์ดังนิดหน่อยนะครับ ต้องไปแก้ ภายในสะอาดระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ คอนโซลสวยๆสีครีมตัดลายไม้ เบาะหนังเดิมคู่ตัวโรงงานนะครับ ไม่เปื้อนไม่ขาด มีแอร์แบ็กพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า กระจกปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานนะครับ มีเครื่องเสียงชุดกลางใส่ preamp ให้พร้อม แอร์เย็นเพลงเพราะ เกียร์ออโต้เปลี่ยนได้ปกติทุกเกียร์นะครับ ไม่มีปัญหาเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างไม่มีดังเงียบๆนิ่มๆนะครับ ใส่ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด มาให้ใส่ยางโยโกดอกใหม่ๆนะครับ ใช้กันได้อีกยาวๆ ก็เป็นรถบ้านสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เจ้าของขายเองตั้งราคาไว้ที่ หกหมื่น บาท ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารพร้อมโอน ดูรถได้ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง เบอร์โทรติดต่อผู้ขายจะอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ